สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 17 ในบทที่ 11 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็ได้ถูก ผู้เฒ่านะผู้เฒ่ากระดูกเข้ามาเพื่อจะแบบ จัดการล้างแค้นแทนลูกศิษย์นะครับทำให้ออกไม่ได้เราอยู่ในตระกูลกูนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
幻影飘渺。
บทที่ 11 ออกจากเกาะ ข้าจะอยู่บนเกาะหวูฮุยสักพัก ถ้าไอ้หนุ่มแน่จริงก็ซุกหัวบนเกาะนี้ไปชั่วชีวิตอย่างไอ้ขี้ขลาดก็แล้วกัน อย่าคิดหนีซะละ ข้าฝังผนึกกระดูกไว้บนร่างเจ้าจนลึกในแกลงกระดูกเจ้าไม่สามารถหลุดรอดจากสายตาข้าไปได้หรอกไม่ว่าเจ้าจะหนีไปทางไหน เฮ้อ ในเมื่อชายแก่ผู้นี้บอกว่าจะเอาชีวิตเจ้าก็ไม่มีใครปกป้องเจ้าได้บนท้องฟ้ามารเฒ่ากระดูกจ้องมองหลินต้งด้วยท่าทีดุร้ายจากนั้นก็ส่งเสียงหัวเราะเย็นเยียบเขาโบกแขนเสื้อวูบหนึ่งทั้งเขาและเฉินลั่วกรอบผิวตัวลงบนอาณาเขตของตระกูลเว่ยบรรยากาศตึงเครียดและคุกคามค่อยๆสงบลงหลังจากมารเฒ่ากระดูกไปแล้วจอมยุทธของตระกูลกูมองหน้ากันต่างเห็นแววเคร่งขรึมบนใบหน้ากันและกันไม่ว่าจะมองจากมุมไหนมารเฒ่ากระดูกก็เป็นคนที่ยากจะรับมือด้วย กูโซ่กดตัวลงจากท้องฟ้าเขาเบ้ปากขณะมองลินต้งและเอ่ยขึ้น สหายน้อยลินต้งเจ้าควรอยู่บนเกาะหวูหุยชั่วคราวมารเฒ่ากระดูกไม่กล้าโจมตีเจ้าตราบใดที่เจ้ายังอยู่บนเกาะนี้คำพูดของเจ้านั่นอาจจะดูดุร้ายแต่เขาไม่อาจอยู่ที่นี่ได้ตลอดไปหรอกลินต้งหลีตาลงเป็นไปไม่ได้ที่มารเฒ่ากระดูกจะยอมอยู่ที่นี่ตลอดไปแต่สำหรับลินต้งก็เช่นกันไม่เพียงแต่เขาจะต้องหาตราประทับเทวลิขิตชิ้นที่สองแต่ยังต้องตามหาเซี่ยวเตียวกับเซี่ยวเหยียนด้วยดังนั้นเขาเสียเวลาไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเจ้าถูกมารเฒ่ากระดูกประทับผนึกกระดูกเอาไว้เจ้าต้องถอนออกซะหากต้องการจะหนีดวงตางดงามของกู่เหมิงฉีมองหลินต้งด้วยแววตากังวลขณะเอ่ยขึ้น ผนึกกระดูกงั้นเหรอหลินต้งกุมมือไว้คลื่นหยวนหมุนวนในร่างเขาสัมผัสได้ว่าเหมือนมีริ้วพลังงานอ่อนจางซ่อนลึกอยู่ในกระดูกของเขาคลื่นพลังไม่ได้ทำอันตรายอะไรแต่จะคอยส่งพิกัดไปหามารเฒ่ากระดูกอย่างต่อเนื่องเท่านั้น GPS ได้ป่ะเนี่ย เหมิงฉีพูดถูกสหายน้อยหลินต้งไม่ว่าเจ้าจะมีแผนการอะไรเจ้าต้องอยู่บนเกาะแห่งนี้เพื่อถอนผนึกออกก่อนจากนั้นค่อยหาโอกาสดีๆหนีไปอย่างเงียบๆกูโซ่เอ่ย อย่างนั้น ก็ขอบคุณมากผู้อาวุโสกูโซ่ลินต้งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พยักหน้าเขาไม่พยายามทำตัวกล้าหาญมากหรอกมารเฒ่ากระดูกเป็นคนที่รับมือได้ยากจริงๆจากขุมพลังที่มีตอนนี้เขาต้องระวังตัวให้มาก ไม่เป็นไรหรอก เจ้าช่วยเหลือตระกูลกู่ และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำให้ได้ แต่ว่ามารเฒ่ากระดูกมีตำแหน่งในถ้ำวายุ ตระกูลกู่คงไม่มีเหตุผลที่จะช่วยเหลือเจ้าได้เมื่อออกจากเกาะหวูฮุยไปแล้ว กูโซ่โบกมือพลางเอ่ยตอบ คนเราต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ลินต้งยิ้ม น้ำเสียงของเขาไม่เผยความหวาดกลัวออกมา สิ่งที่เขาประสบมาโดยตลอดคือท่องยุทธภพเหนือจากจินตนาการของกูโซ่มาก แต่แม้มารเฒ่ากระดูกจะแข็งแกร่งก็จริง แต่ก็ยังไม่อยู่ในอันดับที่สามารถบีบลินต้งให้จนมุมได้ กูโซ่ไม่เอ่ยอะไรต่อ เขาทำให้คำแนะนำบางอย่างก่อนจะไป ขณะที่ลินต้งกับคนอื่นๆเดินตามไปอย่างรวดเร็ว จอมยุทธบนเกาะรู้สึกเสียดายเมื่อเห็นว่าสถานการณ์จบลงแบบไร้ความตื่นเต้น แต่พวกเขาก็อยากรู้ว่าหลินต้งจะหลีกหนีไปได้อย่างไร หรือวางแผนซ่อนตัวอยู่บนเกาะวูฮุยราวกับไอ้ขี้ขลาดคนหนึ่งกันแน่ ภายในห้องเงียบสงบ หลินต้งนั่งอยู่บนเตียง ดวงตาคู่ปิดสนิทขณะที่แสงสีเขียวประกายส่องบนร่างอย่างต่อเนื่อง คลื่นหยวนไหลเวียนภายใน เส้นสายพลังกลืนกินแทรกซึมเข้าไปในกระดูกควานหาผนึกที่ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ไหนกันนะ การค้นหาใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง ก่อนที่ความคิดหนึ่งจะแล่นเข้ามาในใจ จากนั้นเขาก็พุ่งเป้าไปที่จุดจุดหนึ่งในร่างของเขา ที่นั่นมีแสงสีดำอ่อนจางฝังลึกภายในกระดูก เรืองแสงสีเขียว ซึ่งคือผนึกของมารเฒ่ากระดูกที่ทิ้งไว้ในร่างหลินต้งเร้าคลื่นหยวนแทรกซึมเข้าไปในผนึกกระดูกหลังจากหาเจอ แต่คลื่นหยวนกลับปะทุกลายเป็นกลุ่มควันขาวทันที เมื่อสัมผัสกับผนึกกระดูกสีดำซึ่งปล่อยคลื่นกัดกร่อนออกมาโดยตรง นี่มันเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทำเอาหลินต้งตกตะลึง ผนึกกระดูกทรงพลังถึงเพียงนี้เลยเหรอ มีเศษเสี้ยวคลื่นสืออ่อนอยู่อ่อนๆข้างในนี้ คลื่นหยวนของเจ้าจะถูกทำร้ายทันทีที่สัมผัส เจ้าต้องใช้พลังกลืนกินอย่างเดียว หากต้องการถอนมันออก เสียงแหบพร่าเบาๆดังขึ้นในใจของหลินต้ง นี่ก็คือเสียงจิตวิญญาณหินสืบทอด คลื่นสือ ผีเฒ่านั่นสัมผัสขุมพลังสื่อเสวียนจริงๆ หัวใจของหลินต้งดิ่งลงขณะแสดงความเห็น อีกครึ่งก้าวเขาจะบรรลุขุมพลังสื่อเสวียน แต่นั่นก็เป็นปัญหาใหญ่หลวงในการรับมือสำหรับเจ้าแล้ว จิตวิญญาณหินสืบทอดตอบ มีช่องว่างระหว่างเจ้ากับมันไม่น้อยเลย แม้เจ้าจะมีตราประทับเทวลิขิตกลืนกิน เจ้าก็ต้องใช้เวลาหลายวันในการถอดผนึกออก ไม่นานไอ้มารเฒ่ากระดูกนั่นก็คงจะจับได้ระหว่างที่จะลบทิ้ง ถึงตอนนั้นมันคงจะใช้มาตรการป้องกันอย่างอื่นแทน ลินต้องลืมตาประกายแสนเย็นเยือกว้าผ่านพร้อมกับเค้นเสียง ถ้าไอ้ผีเฒ่านั่นคิดว่าข้าเป็นลูกไก่ในกำมือ จะบีบตอนไหนก็ได้ มันคิดผิดแล้ว จอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุขุมพลังสื่อเสวียนนั้นทรงพลังมาก แม้แต่ลินต้งยังต้องปวดหัวหากต้องรับมือ แต่เขาก็ซุกซ่อนไพ่ตายไว้มากในแขนเสื้อ หากลินต้งเทหมดหน้าตัก มารเฒ่ากระดูกก็คงตกที่นั่งลำบากเหมือนกัน ขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุสื่อเสวียนหรือเจ้ามีบางอย่างที่สามารถต่อกรกับเขาได้แต่เจ้ายังขาดองค์ประกอบบางอย่างอยู่หินวิญญาณสืบทอดเอ่ย อะไรงั้นเหรอลินต้องถามแบบประไป หม้อกันเผาฟ้า หม้อกันเผาฟ้าเหรอลินต้องขมวดคิ้วถาม ถึงจะเป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นปราณพิสุทธิ์แต่ถึงข้าจะเรียกใช้ค่ายกลบรรลัยกันก็คงจะขังเขาได้ชั่วครู่เท่านั้น ค่ายกลบรรลัยกันเป็นหนึ่งในค่ายกลของหม้อกันเผาฟ้าทักษะที่แท้จริงก็คือแปดประตูกลเพลิงฟ้าต่างหากเล่าจิตวิญญาณหินสืบทอดตอบ แปดประตูกลเพลิงฟ้างั้นเหรอลินต้องชะงักไปครู่หนึ่งประกายแสงวูบไหวในดวงตาพร้อมกับถามด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด ใช่ประตูลาวาที่ผู้เฒ่าเฟิ่นเทียนใช้สยบแม่ทัพยี่มัวใช่ไหม ดูเหมือนว่าจะต้องมีประตูก่อนใช้งานแปดประตูกลเพลิงฟ้าสินะ ลินต้องอึ้งไปอยู่ครู่หนึ่งเขาจำได้ว่าผู้เฒ่าเฟิ่นเทียนใช้แผ่นแสง8ชิ้นที่ถูกชำระแล้วขณะเรียกใช้แปดประตูกลเพลิงฟ้าแต่แผ่นแสงเหล่านั้นเป็นที่คุมขังของแม่ทัพยี่มัวไปแล้ว ถูกต้องนี่เป็นเหตุผลที่ข้าบอกเจ้าว่าขาดองค์ประกอบบางอย่างไปไม่งั้นหากเจ้าใช้แปดประตูกลเพลิงฟ้าแม้แต่จอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับสื่อเสวียนก็ไม่อาจหลุดรอดไปได้หรอกหินสืบทอดเอ่ย องค์ประกอบอะไรเหรอที่สำคัญต่อการชำระแผ่นแสงของประตูกลน่ะลินต้องคิดครู่หนึ่งก่อนจะถาม ต้องใช้ภูเขาไฟที่ยังประทุอยู่จำนวน8ลูก หินสืบทอดตอบอย่างสบายๆแต่ลินต้องเหมือนได้ยินน้ำเสียงเยาะเย้ยแฝงมาด้วยทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็กลายเป็นสีเขียวเขาไม่ใช่เฟินเทียนที่มีพลังหน้าเกรงขามขนาดชำระภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น8ลูกให้กลายเป็นประตูค่ายกลเสียหน่อย ฮ่าฮ่าหากเจ้ายังไม่มีความสามารถก็พึ่งบางสิ่งที่มีคุณภาพรองลงมาซะสิหาแก่นหินเพลิงภูเขาไฟ8ก้อนซะอาจจะเป็นไปได้ที่จะชำระประตูค่ายกล แก่นหินเพลิงภูเขาไฟลินต้องพึมพำกับตนเองก่อนจะส่ายหน้าอย่างจนใจเขาเคยได้ยินชื่อวัตถุชิ้นนี้มาบ้างซึ่งสร้างจากแก่นพลังงานของภูเขาไฟจึงมีพลังงานภูเขาไฟอยู่ในนั้นซึ่งช่วยได้มากสำหรับผู้ฝึกที่มีความจำเพาะยิ่งกว่านั้นยังเป็นของหายากอีกด้วยดังนั้นจึงมีราคาแพงระยับไม่ว่าจะปรากฏที่ไหนหากการหา8ก้อนจึงเป็นเรื่องที่พูดง่ายมากกว่าลงมือทำวิธีนี้ไม่ต่างอะไรกับการไม่ได้พูดถึงมันเลย แล้วยังมีวิธีอื่นอีกไหมเนี่ย ในเมื่อหาแก่นหินเพลิงภูเขาไฟไม่ได้ก็ใช้ของชนิดอื่นทดแทนได้บ้างหินสืบทอดหัวเราะ ช่วยบอกให้สมเหตุสมผลหน่อยเซลินต้องเอ่ยอย่างจนปัญญาเขาไม่อยากจบลงด้วยการคว้าน้ำเหลวอีกรอบแล้ว เจ้ายังมีป้ายเทพศิลาไฟของราชันเพลิงกันอยู่ไม่ใช่เหรอหินสืบทอดถามลินต้องอึ้งไปเขารีบกำมือแน่นปรากฏแผ่นป้ายสีแดงสว่างขึ้นในมือเขาถือไว้พลางรับรู้ถึงความร้อนพุ่งขึ้นสูงภายในในที่สุดก็เอ่ยถามอย่างใคร่รู้ นี่คือป้ายเทพศิลาไฟเหรอใช้ทำอะไรล่ะ เจ้าจะรู้ว่าใช้งานยังไงก็ต่อเมื่อหาผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตเพลิงกันเจอเจ้าของสิ่งนี้สามารถปกป้องชีวิตเจ้าได้หากมีคนโจมตี ผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตเพิงกัน ดวงตาของหลินต้งเปลี่ยนเป็นขรึมลง รือกันว่าเขาชื่อมั่วลัว ที่เป็นที่รู้จักกันของเจ้าทะเลแห่งทะเลล้วนมัว เจ้าไม่ต้องใส่ใจกับเรื่องพวกนี้นักหรอก สิ่งสำคัญที่สุดนี่ก็คือการแก้ปัญหาใกล้ตัวซะก่อน ถ้าสนใจฟังข้าก็สามารถวางกับดักไอ้ผีเฒ่านั้นได้ ลินต้องถูจมูก เขาได้ยินน้ำเสียงตื่นเต้นของหินสืบทอดทำให้แววตาเขาเปลี่ยนเป็นพิกลอย่างรวดเร็ว สงสัยเจ้าหินนี่หวังจะเจอเรื่องตื่นเต้นหลังจากหลับมานานหรือเปล่านะ แต่ก็ดีเหมือนกัน ภายในห้องดวงตาของลินต้งส่องประกายขณะฟังแผนการของหินสืบทอดที่ส่งเข้ามาในใจ มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มอย่างช้าๆ อะไรนะ ออกจากเกาะวันพรุ่งนี้งั้นเหรอ ใบหน้าของกู่เมิ่งฉีอึ้งไป อย่างเห็นได้ชัดหลังได้ยินหลินต้งบอก คิ้วมุ่นเข้าหากันเมื่อมองชายหนุ่มตรงหน้าและกล่าวต่อ มารเฒ่ากระดูกจะโจมตีเจ้าทันทีที่ออกจากเกาะหวูฮุยนะ แม้หลินต้งจะคว้าชัยเหนือเส้นถูเจียคอยให้คนอื่นๆเข้าใจถึงพลังของเขา แต่มารเฒ่ากระดูกไม่ใช่คนที่จอมยุทธรุ่นเยาว์อย่างเส้นถูเจียจะเทียบชั้นได้เลย อยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาเหมือนกันข้าคิดวิธีรับมือกับมารเฒ่ากระดูกไว้แล้วละหลินต้งตอบด้วยรอยยิ้ม หลังหารือกับหินสืบทอด ความหวาดกลัวก็หายไป ยิ่งกว่านั้นเขายังเข้าใจแจ่มแจ้งว่าเขาไม่อาจหลีกหนีปัญหาที่ชื่อว่ามารเฒ่ากระดูกได้ หากต้องเจอ เขาก็ออกจากเกาะหวูฮุยไป คิ้วสีอัมพันของกู่เมิ่งฉีขมวดแน่น ขณะที่รูม่านตาจ้องหลินต้งเขม็ง นางไม่เข้าใจเลยว่าหลินต้งไปเอาความมั่นใจมาจากไหน เขาทำท่าราวกับว่าสามารถเอาชนะจอมยุทธเจนโลกอย่างมารเฒ่ากระดูกที่มีชื่อเสียงรู้จักกันดีในทะเลเทียนฟง หลินต้งยิ้มพร้อมกับสบสายตากับกู่เมิ่งฉี เหตุการณ์นี้คงอยู่ครู่เดียวก่อนที่หญิงสาวจะละสายตาอย่างจนปัญญาและพูดว่า ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแบบนั้นข้าก็จะไม่บังคับเจ้า แต่ถ้าเรื่องบานปลายเหนือการควบคุม เรายังยินดีต้อนรับเจ้ากลับมาที่เกาะหวูฮุยทุกเมื่อที่ต้องการ ตระกูลกู่จะคอยปกป้องเจ้าเอง ขอบใจเจ้ามาก หลินต้งตอบรับอย่างจริงใจ แม้ตระกูลกู่กับเขาจะร่วมมือกันเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ต้องการในตอนแรก การปกป้องอีกฝ่ายเสนอมา ก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกประทับใจ ยิ่งกว่านั้น หากเจ้าต้องการแผนที่ทะเลที่ยังไม่ถูกสำรวจ เจ้าอาจต้องไปยังเขตเทียนซัง ที่นั่นเป็นดินแดนที่เฟื่องฟูที่สุด และมีงานประมูลวานิชลอยฟ้าที่ใหญ่มากที่สุดทุกครึ่งปี เจ้าน่าจะได้อะไรบางอย่างจากที่นั่น กูเมิ่งฉีเอ่ย เขตเทียนซัง งานประมูลลอยฟ้าวานิชเหรอ ลินต้องอึ้งไป ทันใดนั้นแววตาก็ปิติฉายอยู่ในดวงตา ที่สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาต้องทำในตอนนี้คือค้นหาแผนที่ทะเลที่ยังไม่ถูกสำรวจ ซึ่งแผนที่เหล่านี้จะหาได้ในงานประมูลใหญ่เท่านั้น ยังมีเวลาอีกเดือนหนึ่งกว่าจะถึงงานประมูลวานิชลอยฟ้าครั้งถัดไปข้าจะช่วยเจ้าหาเส้นทางแผนที่ทะเลล้วนมัวเองกูเมิ่งฉีเอ่ยท่าทีกระตือรือร้นขอบใจนะลินต้งขอบคุณนางอีกครั้งสีหน้าของเขาอัดแน่นด้วยความตื้นตัน ถือเป็นการลงทุนสำหรับข้าด้วยข้ารู้สึกว่าเจ้าจะเป็นจอมยุทธเลื่องชื่อในทะเลล้วนมัวในไม่ช้าเหตุที่ข้าให้ประโยชน์กับเจ้าทั้งหมดนั่นเพราะข้าหวังจะสร้างมิตรภาพกับเจ้าไว้ตั้งแต่เนิ่นๆไงกูเมิ่งฉีตอบพลางยิ้มหวานลินต้งอมยิ้มพยักหน้าแข็งขันเขาเอ่ยตอบแม่นางเมิ่งฉีวางใจเถิดตราบใดที่ไม่เกินความสามารถข้าก็จะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนกูเมิ่งฉีหัวเราะเบาๆจากนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตางดงามสังเกตใบหน้าหนุ่มที่อยู่ห่างออกไปและเอ่ยเสียงนุ่ม เจ้าก็ ดูแลตัวเองด้วยนะ แน่นอนลินต้งยิ้มพยักหน้าจากนั้นหันหน้าไปอีกทิศของทะเล ไปอีกทิศหนึ่งของเกาะแสงเยือกเย็นฉายในดวงตาของเขาอย่างแน่วแน่ ไอ้ผีเฒ่าในเมื่อแกอยากได้ชีวิตข้าก็มาดูกันว่าจะเก่งอย่างที่พูดไหม เช้าวันถัดมาขณะที่แสงตะวันสาดส่องผ่านชั้นเมฆลงมาร่างแสงร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากบริเวณที่พักของตระกูลกู่จากนั้นก็เร่งความเร็วจนถึงขีดสุดออกจากเกาะไป ที่พักของตระกูลกู่กูโซ่เงยหน้าขึ้นมองร่างที่หายไปอย่างรวดเร็วเขาลูบเคราถอนหายใจจากนั้นนานก็บ่นพึมพำ สหายน้อยหลินต้งเจ้าประมาทเกินไปแล้วจริงๆเขาระวังตัวอยู่ตลอดดูเหมือนว่าเขาคงจะใคร่ครวญดีแล้วถึงได้ทำแบบนั้นเจ้าค่ะกูเมิ่งฉีให้ความเห็นเสียงนุ่มจากด้านหลัง มารเฒ่ากระดูกเป็นจอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวบรรลุระดับสื่อเสวียนไม่ว่าหลินต้งจะงัดกลอะไรมาใช้อย่าบอกนะว่าเขาจะสู้อีกฝ่ายได้จริงๆน่ะกูโซ่สายหน้าเอ่ยตอบกูเมิ่งฉีเงียบไปนางทำเพียงเงยหน้าและรำพึงกับตัวเอง เรื่องนั้น ใครจะรู้ เฮ้อ ในที่สุดมันก็ทนต่อไปไม่ได้แล้วมารเฒ่ากระดูกที่กำลังสนทนากับผู้อาวุโสของตระกูลเว่ยในสวนหน้าคฤหาสน์ ก็เงยหน้าขึ้นทันทีที่หลินต้งนั้นเคลื่อนไหวดวงตามองทิศที่หลินต้งเหาะไปพร้อมกับรอยยิ้มมืดมนและเย็นเยือกฉายบนใบหน้าเหี่ยวย่น อาจารย์ไอ้บ้านั่นมันหนีไปแล้วเหรอด้านหลังริมฝีปากของเฉินลั่วคลี่ยิ้มและเอ่ยถาม ใช่มารเฒ่ากระดูกพยักหน้ายืนขึ้นพร้อมไม้เท้ากระดูกค้ำในมือและเอ่ยว่า เจ้าอยู่ที่นี่ละข้าจะออกไปกำจัดไอ้บ้านั่นก่อน ฮ่าฮ่า ถ้างั้นจะรอรับฟังข่าวดีอยู่ที่นี่ขอรับ ผู้อาวุโสตระกูลเว่ยยิ้มบางหลินต้งทำให้ตระกูลเว่ยเสียหน้ามากในช่วงศึกชุมนุมวรยุทธ์เขารู้สึกยินดีเมื่อรู้ว่าหลินต้งกำลังตกที่นั่งลำบาก เขาก็เป็นแค่จอมยุทธพึ่งโตเท่านั้นละมารเฒ่ากระดูกออกความเห็นสบายๆไม่พูดพร่ำให้เสียเวลาเขาสะบัดแขนเสื้อเปลี่ยนเป็นลำแสงสีเทาพุ่งตรงไปยังขอบฟ้าจากนั้นก็เร่งรุดตรงไปยังทิศที่หลินต้งหนีไปด้วยความเร็วอันน่าตกใจ เฉินลั่วกับเว่ยเจินมองร่างมารเฒ่ากระดูกอดไม่ได้ที่จะยักยิ้มให้กันแววเย้ยหยันฉาบอยู่บนใบหน้าหากหลินต้งวางแผนจะซ่อนตัวอยู่ในเกาะวูฮุยต่อไปก็จะเป็นปัญหาไม่น้อยการหนีไปของหลินต้งไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายในสายตาของพวกเขา ปิ้ว ร่างแสงเหาะผ่านทะเลกว้างใหญ่ด้วยความเร็วอันน่าตกใจไม่เพียงแต่จะฉีกอากาศแยกจากกันแต่ยังทิ้งร่องลึกไว้บนผิวทะเลอีกด้วยร่างแสงนั้นก็คือหลินต้งที่เพิ่งออกจากเกาะวูหุยตอนนี้ปีกมังกรมรกตเทวะสยายอยู่บนหลังเห็นได้ชัดว่าเขาเร่งความเร็วจนถึงขีดสูงสุดแล้วไอเค็มโชยมาหาทำให้เสื้อผ้าปลิวไสวเขาเบนสายตามองมหาสมุทรไร้ขอบเขตในที่สุดก็สูดหายใจลึกถามในใจ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม ใช่จิตวิญญาณหินสืบทอดตอบด้วยเสียงเบาจากนั้นน้ำเสียงก็ปรากฏแววตื่นเต้น เจ้ามีชื่อไหมเนี่ยหลินต้งเอ่ยถามชื่อเหรอจิตวิญญาณหินสืบทอดอึ้งไปกับคำถามจากหลินต้งครู่ต่อมาก่อนที่จะตอบ เจ้าของคนก่อนเรียกข้าว่าเหยียน เหยียนงั้นเหรอหลินต้งพึมพำและพยักหน้าในทันทีดวงตาเหลือบมองด้านหลังไม่ไกลความรู้สึกกล้าหาญผุดขึ้นในใจของเขาถ้าเขาอยู่ในขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับสื่อเสวียนตราบใดที่ผีเฒ่ากล้าไล่ตามเข้ามาเขาก็จะทำให้มันต้องจ่ายราคาสูงลิ่วให้ได้เลย มีเกาะร้างอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งหน้าไปที่นั่นเราห่างออกมาจากเกาะวูฮุยมากแล้ว เหยียนเอ่ยเตือนอีกครั้ง อีกอย่างมารเฒ่ากระดูกนั่นตามมาแล้วมันคงตามเจ้าทันในอีก1 ชั่วโมง ได้เลยลินต้งพยักหน้ากระพือปีกมังกรมรกตได้ทันทีทันใดนั้นเสียงมังกรคำรามดังออกมาจากร่างแสงสีเขียวอาบไร้ไปทั่วเขาเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งผ่านท้องฟ้าตรงไปยังทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วอันน่าตกใจ การเดินทางนี้ใช้เวลาอีกราว10 นาทีก่อนที่เกาะแห่งหนึ่งจะปรากฏต่อสายตาของเขาลินต้งที่น่านน้ำที่ไกลออกไปนั้นแต่เกาะแห่งนี้ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เลยเห็นได้ชัดว่าเป็นเกาะร้างสายตาของลินต้งกวาดมองเกาะเล็กๆทันใดนั้นเขาก็โผล่ลงมาที่ยอดเขาจากนั้นก็นั่งลงสูดหายใจลึกทว่าเศษเสี้ยวความตื่นเต้นกลับฉายบนดวงตาเขาพลิกฝ่ามือหม้อกลั่นเผาฟ้าปรากฏขึ้นแสงสีแดงสว่างฉายวับราวกับเปลวไฟที่ลุกโชน มารเฒ่ากระดูกแม้แต่สามประมุขแห่งสำนักหยวนเหมินยังเอาชีวิตข้าไม่ได้เจ้าก็เป็นแค่จอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะมารู้ระดับสื่อเสวียนจะทำอะไรข้าได้ในเมื่อแกต้องการจะสู้ข้าก็จะสู้จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งลินต้องเหลือบตามองยังท้องฟ้าไกลออกไปแววเหี้ยมโหดฉายในรูม่านตาการรอคอยนี้ใช้เวลาประมาณ10 นาทีจากนั้นเสียงแหวกอากาศก็ปรากฏบนท้องฟ้าไกลออกไปลินต้งพลันเงยหน้าขึ้นแสงสีเทาสะท้อนในดวงตาในที่สุดก็พุ่งผ่านอากาศยืนบนท้องฟ้าเหนือเกาะขนาดเล็กเมื่อแสงสลายตัวเผยให้เห็นร่างชายชราถือไม้เท้ากระดูกขาวในมือเขาก็คือมารเฒ่ากระดูก มารเฒ่ากระดูกยืนกลางอากาศใบหน้าฉายแววเยาะเย้ยยามมองหลินต้งที่อยู่เบื้องล่างจากนั้นก็กวาดตามองรอบๆเอ่ยยังไม่แยแส เจ้าเลือกฝังศพตัวเองได้ดีทีเดียวนะ ลินต้องสูดหายใจเอาไอทะเลเข้าไปเต็มปอดแสงสีแดงสดเข้มข้นขึ้นเมื่อเขาเปิดปากหัวเราะ ฮะไอ้ผีเฒ่าข้าเลือกที่นี่ให้แกตั้งหากล่ะหม้อกลั่นเผาฟ้าในมือลินต้องขยายขนาดเมื่อเขาพูดจบเปลี่ยนเป็นหม้อขนาดใหญ่ราวพันศอกลอยคว้างอยู่บนอากาศขึ้นพลังหน้าตกใจแผ่ออกมาเป็นละลอก หม้อกลั่นสีแดงสว่างลอยอยู่กลางอากาศส่องประกาย ส่องแสงประกายบนผิว ราวกับเปลวเพลิงร้อนแรงทำให้อากาศโดยรอบเกิดการบิดเบี้ยว อาวุธล้ำฟ้าขั้นปราณพิสุทธิ์ดวงตาของมารเฒ่ากระดูกเหลือบมองหม้อกลั่นเผาฟ้าที่ลอยอยู่อย่างเฉยเมยก่อนจะหัวเราะเสียงเย็นชา ข้าก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเจ้าจึงกล้าออกจากเกาะหวูหุย วางแผนจะใช้อาวุธล้ำฟ้าปกป้องตัวเองเจ้าอ่อนเกินไปละหากจะหยุดข้าด้วยของพรรค์นี้ จะรู้ว่าข้าอ่อนหรือไม่ก็ต้องสู้กันลินต้องรอยหน้ารอยตาตอบด้วยรอยยิ้มเย็นเฮ้อไอ้บ้าไม่เจียมกะลาหัวแกคิดว่ามีสิทธิ์ทำกลางต่อหน้าชายชราคนนี้เพราะเอาชนะเซินถูเจียได้งั้นหรือก็ดีข้าจะถือโอกาสสั่งสอนแกในฐานะผู้อาวุโสก่อนที่แกจะปีกล้าขาแข็งเป็นเรื่องดีหากรู้จักอ่อนน้อมในทะเลร่วนมัวท่าทีโอหังทำให้แกไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรแววตาเยือกเย็นว้าผ่านในตาของมารเฒ่ากระดูกขณะเอ่ยเสียงเหี้ยมเกรียม สั่งสอนข้าเหรอ ข้าว่าเจ้าไม่มีคุณสมบัติพอหรอกไอ้แกเอ้ยลิ้นต้องยิ้มกริ่มพลางหัวเราะ ไอ้คนปากคอร้อร้าย แกรนหาที่ตายเพลิงแค้นวูบไหวในดวงตามารเฒ่ากระดูกจิตสังหารพุ่งขึ้นบนใบหน้าทันใดนั้นเขาก้าวมาข้างหน้าคลื่นหยวนผันผวนยิ่งใหญ่ปะทุออกมาภายใต้คลื่นพลังนี้คลื่นสูงขนาดพันศอกก็ก่อตัวที่ท้องทะเลเบื้องล่างรัศมีชวนหวาดผวาไม่น้อยปัง แต่ลินโต้งไม่มีท่าทีหวาดกลัวเมื่อเห็นเขาลงมือโจมตีก่อนกระบวนท่าในมือเปลี่ยนไปแสงสว่างพวยพุ่งออกจากหม้อกลั่นเผาฟ้าปากหม้อสั่นไหวแสงสีแดงเพลิงมหึมาครอบเกล้ากายของมารเฒ่ากระดูกแรงดึงดูดพลาดออกมาพยายามดูดร่างของอีกฝ่ายเข้าไปในหม้อ จะดูดข้าเหรอ ไม่ง่ายนักหรอกมารเฒ่ากระดูกเยาะเย้ยเมื่อรู้สึกถึงแรงดึงดูดแม้ว่าเขาไม่กลัวทักษะของลินโต้งแต่เขาก็เป็นคนเจ้าเล่ห์เช่นกันรู้ดีว่าต้องเป็นปัญหาแน่หากถูกดูดเข้าไปในหม้อกลั่นเผาฟ้าเป็นปัญหาที่เขาไม่ต้องการสร้างโดยไม่จำเป็นทันใดนั้นเขาก็โบกแขนเสื้อคลื่นหยวนมหาศาลกระเพื่อมรอบกายราวกับคลื่นทะเลสกัดกั้นแรงดึงดูดเอาไว้สีหน้าของลินโต้งไม่เปลี่ยนไปเลยความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในใจเสาน้ำดันตัวขึ้นจากผิวทะเลเบื้องล่างฉับพลันเวลาเดียวกันเงาดำก็ปรากฏราวกับวิญญาณพุ่งตรงเข้าไปหามารเฒ่ากระดูก อ๋อ หุ่นมารเงาแกกล้าใช้หุ่นมารเงาให้ขายหน้าด้วยหรือนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มารเฒ่ากระดูกอึ้งไปพักหนึ่งแววดูถูกผุดขึ้นมุมปากหลังจากเห็นได้ชัดว่าเงาดำคืออะไรเงาดำนี้ก็คือหุ่นมารเงาตัวสุดท้ายของลินต้งที่ถือครองอยู่แต่ขุมพลังก็เทียบเท่าระดับเซิ่งเสวียนเท่านั้นความแข็งแกร่งนี้ไม่มีอันตรายใดๆต่อมารเฒ่ากระดูกเลยแต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจากหุ่นเงา เฮ้อระเบิด หุ่นเงามารพุ่งเข้าไปหามารเฒ่ากระดูกด้วยความเร็วปานสายฟ้าความคิดแล่นเข้ามาในใจหลินต้งเมื่อเริ่มโจมตีอีกฝ่ายคลื่นพลังป่าเถื่อนและรุนแรงปะทุขึ้นจากหุ่นเงามารจากนั้นร่างก็ระเบิดออกตูม ระลอกคลื่นดุดันกว่าตัวออกมาการโจมตีบ้าคลั่งไร้การควบคุมทำให้มารเฒ่ากระดูกต้องถอยหลังไปก้าวหนึ่งคลื่นหยวนที่สกัดแรงดูดของหม้อกลั่นเผาฟ้าถูกรบกวนไปชั่วขณะฟิว ดวงตาของหลินต้งเปล่งประกายเขาฉวยโอกาสอย่างแม่นยำหม้อกลั่นเผาฟ้าพุ่งตรงมาทันทีปากหม้อสีแดงสว่างอ้ากว้างราวกับอสูรกำลังกลืนร่างของมารเฒ่ากระดูกเข้าไป ปังปังปัง ตัวหม้อสั่นสะเทือนรุนแรงหลังจากกลืนร่างของมารเฒ่ากระดูกเข้าไปแล้วดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะพยายามทำลายภายในหม้อทันที ความคิดแล่นเข้ามาหลินต้งก็พุ่งตรงเข้าไปในหม้อกลั่นเผาฟ้าเขาเห็นแววตามืดครึ้มของมารเฒ่ากระดูกที่ยืนอยู่บนพื้นดินสีแดงสว่าง ไอ้บ้าแกสั่งให้หุ่นเงาทำร้ายตัวเองเหรอมารเฒ่ากระดูกจ้องมองหลินต้งด้วยแววตาจะกินเลือดกินเนื้อพร้อมกับเอ่ยช้าๆถ้าข้าไม่สละบางอย่างข้าก็ทำไม่สำเร็จบางอย่างการกำจัดจอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับสื่อเสวียนยอมเสียหุ่นเงาสักตัวก็นับว่าคุ้มค่ามากแล้วหลินต้งหัวเราะ เฮ้อโอ้อวดดีจริงๆแกคิดว่าจะดักข้าได้เพราะดูดเข้ามาในอาวุธล้ำฟ้านี่นะเหรอดวงตามารเฒ่ากระดูกเย็นเยือกทันใดนั้นเขาก็ก้าวเท้าออกมาภาพซ้อนวูบวาบผ่านท้องฟ้าพร้อมกันนั้นก็ปรากฏต่อหน้าหลินต้งราวกับวิญญาณพลังฝ่ามืออัดแน่นด้วยคลื่นหยวนหน้าสะพรึงตบเข้าใส่หลินต้งอย่างเกรี้ยวกราดวู มิติรอบตัวหลินต้งบิดเบี้ยวแสงสีแดงสว่างพุ่งออกมาก่อตัวเป็นเกราะแสงตรงหน้าแม้เกราะจะแตกละเอียดจากกระบวนท่าเดียวของมารเฒ่ากระดูกหลินต้งก็สามารถหลบหลีกออกไปไกลในเวลาสั้นๆได้หลินต้งได้รับการปกป้องอย่างดีจากหม้อกลั่นเผาฟ้าเมื่ออยู่ภายในนี่เป็นหนทางเดียวที่เขาจะสามารถต่อกรกับมารเฒ่ากระดูกได้เพื่อที่จะยื้อเวลาและหาโอกาสใช้กระบวนท่าไม้ตาย มารเฒ่ากระดูกกระตุกแขนหลังจากโจมตีพลาดไม้เท้ากระดูกในมือเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวชั่วร้ายดูราวกับผ่าห้วงมิติได้ขณะพุ่งไปที่หัวหลินต้งด้วยความเร็วเหนือแสงร่างของหลินต้งถอยหลังเขากำมือแน่นต้นไม้สีดำปรากฏในพริบตาจากนั้นคลื่นหยวนก็ไหลบ่าเข้าไปเขาโบกมือครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีดำพุ่งออกไปปะทะกับแสงสีขาวโครมใหญ่เคร่ง เสียงโลหะกระทบกันสะท้อนไปทั่วฟ้าแสงสีดำกระเด็นออกมาต้นไม้สีดำหมุนคว้างร่วงหล่นอย่างไร้พลังทว่าไม้เท้ากระดูกสีขาวก็เปลี่ยนวิถีปักลงบนดินอย่างรุนแรงเกิดร่องยาวหลายพันศอก ไอ้เจ้าเล่ห์ดวงตาของมารเฒ่ากระดูกมืดขรึมหลินต้งฉลาดแกมโกงน่าดูซ้ำยังไม่คิดจะสู้ซึ่งหน้าเนื่องจากทราบดีของช่องว่างพลังดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะหลีกเลี่ยงอย่างชาญฉลาด แต่ความเร็วของแกจะสู้ข้าได้เหรอใบหน้าของมารเฒ่ากระดูกมืดเย็นทันใดนั้นเส้นเลือดสีเทาก็ลุกฮือออกจากร่างพลังงานสีเทาโอบล้อมรอบตัวทำให้ร่างดูผ้าเรือนไปหลินต้งมองความเปลี่ยนแปลงของมารเฒ่ากระดูกความรู้สึกอันตรายก่อตัวในใจเขาไม่มีเวลาจะพิจารณารีบถอยหลังกลับอย่างรวดเร็วอีกครั้งฟิวขณะที่หลินต้งเคลื่อนไหวมารเฒ่ากระดูกก็ก้าวมาข้างหน้าพลังสีเทาพวยพุ่งเขาพุ่งผ่านมิติปรากฏตัวตรงหน้าหลินต้งอย่างลึกลับทันใดนั้นรอยยิ้มเหี้ยมก็เผยบนใบหน้าชรานิ้วทั้งห้างองุ้มเข้าด้วยกันพลังไอสีดำเบาบางก่อตัวรอบปลายนิ้วจากนั้นก็เจาะทะลุที่ว่างราวกับกรงเล็บพูดคว้าตัวหลินต้งเอาไว้ ปังปังปังรอยแตกบางส่วนก่อตัวหลังจากมารเฒ่ากระดูกจับมือเขาจากสิ่งนี้เห็นได้ชัดว่าพลังของชายชราผู้นี้น่ากลัวเพียงใด ผนึกมังกรมรกตเทวะสีหน้าของหลินต้งขรึมลงเขาไม่ลังเลเลยเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของมารเฒ่ากระดูกแสงสีเขียวพวยพุ่งรอบกายลวดลายมังกร10ตัวพล่านขึ้นบนร่างอย่างพร้อมเพรียงในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นหมัดมังกรยักษ์พุ่งตรงไป ปัง ระลอกคลื่นหน้าสะพรึงกระเพื่อมบนท้องฟ้าอย่างดุเดือดเมื่อพลังสองสายปะทะกันผนึกมังกรที่สร้างจากลวดลายมังกรมรกตทั้ง10ตัวสลายได้ทันทีร่างของหลินต้งลอยไปข้างหลังในที่สุดก็ร่วงหล่นบนพื้นดูน่าสังเวชเสียงกระอักดังจากลำคอดูเหมือนว่าเขาจะถูกเขย่าอย่างรุนแรง แกกันกรงเล็บข้าได้ไว้งั้นเหรอ ไอ้บ้าเอ้ยจูมใจซะหากต้องตายในวันนี้แววตกตะลึงฉายบนใบหน้ามารเฒ่ากระดูกหลังเห็นว่าหลินต้งรับแรงปะทะกรงเล็บได้อย่างจังพลังของเขาเหนือกว่าหลินต้งหลายขุมลืมจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นต้นไปได้เลยแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นกลางยังได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือถูกฆ่าตายด้วยกรงเล็บนี้มาแล้ว ไอเด็กบ้าวันนี้แกตายไอ้อำมหิตในดวงตาของมารเฒ่ากระดูกรุนแรงขึ้นหลินต้งมีขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นต้นแต่กลับมีพลังยุทธถึงระดับนี้นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรับมือหลินต้งไม่ได้หากอีกฝ่ายพัฒนาขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นกลางหรือปลายหรอกเหรอภัยคุกคามทรงศักยภาพแบบนี้ปล่อยให้มีชีวิตอยู่ไม่ได้มารเฒ่ากระดูกหยุดลังเลเมื่อความคิดเกิดขึ้นในใจร่างพุ่งผ่านท้องฟ้าราวกับนกอินทรีก่อนที่จะตรงไปหาหลินต้งอีกครั้ง ฮะไอ้แกข้าจะทำให้แกซึ้งกับรสชาติของหม้อกลั่นเผาฟ้าตอนนี้ละ ตรวนเพลิงฟ้าหลินต้งเงยหน้าจ้องมองมารเฒ่ากระดูกที่พุ่งตรงมาหาสีหน้าเกรี้ยวกราดลุกฮือบนใบหน้าของเขาทันใดนั้นเขาก็ก้มลงกระแทกสองมือเข้ากับพื้นคลืดผืนดินโยกคลอนเมื่อฝ่ามือตบลงไปจากนั้นพื้นก็ทรุดตัวลำแสงสีแดงสว่างพุ่งออกมาจากภายในเปลี่ยนเป็นโซ่ยักษ์สีแดงเพลิงเกี่ยวกระวัดร่างสีเทาที่กำลังพุ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 11 เรียบร้อยแล้วนะครับแหมแต่ลินต้งจะสู้ได้ยังไงวะเนี่ยใช้โซ่รัดเลย <laughs> โอเคเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
不问结果，握紧了双拳，逆流而上，且看风起云。